สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการสาธิตนะคะในส่วนของผงซักฟอกเป๊ะซิลเวอร์นาโนนะคะพร้อมกับผลิตภัณฑ์ท้องตลาดนะคะวันนี้เราจะสาธิตด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่สี่ตัวสินค้าด้วยกันนะคะเรามาเริ่มนะคะในส่วนของอันดับที่หนึ่งเลยนะคะในส่วนของท้องตลาดนะคะอยากจะให้สังเกตเห็นในเรื่องของผงนะคะของผงซักฟอกเนาะของแต่ละ แต่ละยี่ห้อนะคะว่าในความสีนะคะสีแล้วก็ความละเอียดนะคะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะหลังจากนั้นเนาะนะคะเรามาดูนะคะว่าอันนี้นะคะจะเป็นผงซักฟอกของยี่ห้อนี้เลยนะคะซึ่งมีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะคะเราจะทำการในเรื่องของการ ใช้ในปริมาณหนึ่งช้อนนะคะใช้ในปริมาณหนึ่งช้อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นในอีกหนึ่งยี่ห้อในท้องตลาดนะคะและค่ะอันนี้คือยี่ห้อที่สามนะคะยี่ห้อที่สาม นะคะค่ะส่วนนะคะท้ายสุดนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของผงซักฟอกซักฟอกนะคะเป๊ะซิลเวอร์นาโนของเราเนาะนะคะก็จะเป็นผงซักฟอกที่บอกได้เลยนะคะว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยนะคะจะเป็นวัตถุดิบที่นำเข้านะคะซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าจะเป็นเกรดพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลิ่นหอมนะคะผงซักฟอกเป๊ะซิลเวอร์นาโนนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยเพราะว่ากลิ่นหอมมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือถนอมใยผ้าเนื้อผ้าของเราทุกๆชนิดเลยนะคะรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวหรือว่าผ้าสีนั่นเองเนาะนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่มีสารเพิ่มปริมาณนะคะสิ่งที่อยากจะให้สังเกตเห็นนะคะว่าเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นผงซักฟอกท้องตลาดทั่วไปเราจะสังเกตนะคะว่ามันจะมีในเรื่องของสารเพิ่มปริมาณซึ่งเห็นชัดเจนมากนะคะ สารเพิ่มปริมาณที่ว่านี้นะคะส่วนใหญ่ที่เขาจะเพิ่มปริมาณก็คือจะเป็นประเภทกลุ่มแป้งกลุ่มแป้งนะคะแล้วก็มันสำปะหลังเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ รวมถึงซังข้าวโพดด้วยนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าสารเพิ่มปริมาณเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการที่นะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะว่าเวลาเราแช่ไว้เนาะมันก็จะมีกลิ่นอับนะคะทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของการละลายนะคะการละลายของผงซักฟอกของแต่ละ ยี่ห้อนะคะหรือว่าแต่ละแบรนด์นะคะในท้องตลาดทั่วไปนะคะอันนี้เราก็จะทำการในเรื่องของละลายนะคะละลายให้เห็นเลยนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ท่านเห็นนะคะเมื่อมีการละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะสีของน้ำค่ะนะคะสีของน้ำในการละลายนะคะเมื่อสักครู่นะคะในส่วนของอการใช้ปริมาณนะคะยี่ห้อท้องตลาดเราใช้อยู่ที่เต็มช้อนเนาะในส่วนของเป๊ะซิลเวอร์นาโนเราใช้แค่นิดเดียวเองนะคะใช้แค่นิดเดียวเองนะคะหลังจากนั้นทีนี้เรามาดูค่ะในเรื่องของการที่เรานะคะ ได้ นำในส่วนของนะคะตัวแทนของคราบสกปรกทั้งหลายนะคะซึ่ง เป็นคราบสกปรกตัวนี้นะคะจะแทนในส่วนของนะคะอาจจะเป็นในส่วนของอคราบกาแฟนะคะหรือว่าคราบซอสต่างๆนะคะซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะเวลาโดนเสื้อผ้าเราแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่อันพึงประสงค์เลยนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือคราบเหงื่อใครนะคะเราก็จะใช้น้ำมันแทนเนาะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของอ่าสิ่งสกปรกและที่สำคัญค่ะลืมไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของอ่าแป้งนะคะแป้งนี้ตรงนี้นะคะเราบอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นสารเพิ่มปริมาณเนาะทีนี้เรามาดูค่ะว่าเมื่อนะคะอ่าเข้ามาอยู่นะคะรวมกันหมดแล้วนะคะในส่วนของอ่าส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะคะอันนี้เราเป็นตัวแทนของสิ่งสกปรกนะคะที่เรานำมาเป็นตัวแทนที่เราจะทำการสาธิตให้เห็นวันนี้นะคะเราสาธิตด้วยกันทั้งหมดสี่แบรนด์ด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะใช้ผ้าทั้งหมดสี่ผืนนะคะหนึ่ง สอง สามและสี่ค่ะนะคะอ่านะคะคลุกเลยค่ะให้เห็นเลยนะคะว่าความสกปรกนั้นนะคะเหนียวแน่นกันขนาดไหนนะคะถ้าเจออย่างนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าขออนุญาตทิ้งเสื้อตัวนี้เลยได้ไหมนะคะเพราะว่าน่ากลัวมากเลยนะคะถ้าเจออย่างนี้เนาะนะคะ อ่านะคะเนี่ยค่ะก็คือเวลาเราใช้เสื้อผ้าในแต่ละวันแล้วเนี่ยนะคะคราบฝังแน่นต่างๆนะคะที่อยู่ในอ่าเสื้อผ้าของเราเส้นใยเสื้อผ้าของเรานะคะมันจะทำให้พวกเราปวดหัวมากเลยทีนี้เรามาดูค่ะนะคะว่าในการทำงานนะคะประสิทธิภาพของอ่าผงซักฟอกนะคะแต่ละยี่ห้อนะคะแตกต่างกันยังไงนะคะใส่ลงไปเลยอ่านะคะ ชิ้นที่หนึ่งค่ะที่สองค่ะนะคะแล้วก็ที่สามค่ะนะคะ ที่สี่ค่ะทั้งหมดสี่ยี่ห้อนะคะสี่แบรนด์ด้วยกันนะคะ สิ่งที่อยากจะให้ท่านเห็นนะคะก็คือในเรื่องของการที่นะคะเมื่อเราใส่ในส่วนของ ผ้าลงไปในถังนะคะสมมุตินะคะผ้าลงไปในถังความแตกต่างที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของการทำประสิทธิ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะในเรื่องของการทำลายนะคะสิ่งสกปรกนะคะจะเห็นได้ชัดเจนมากๆนะคะว่าในกรณีนะคะะอย่างยี่ห้อท้องตลาดทั่วไปท่านสังเกตนะคะสีน้ำของเขา นะคะสีน้ำของเขานะคะจากเดิมดำอยู่แล้วพอนำผ้าที่สกปรกลงไปแล้วเนี่ยนะคะก็จะ ดำเพิ่มขึ้นนะคะทีนี้เรามาดูนะคะถ้าสมมุติว่าเราแช่แล้วเนี่ยนะคะเราลองเราทำการซักกัน ทำการซักกันนะคะปั่นปั่นปั่นนะคะปั่นไปเลยนะคะลักษณะนี้เนาะนะคะทำเหมือนกันทุกๆยี่ห้อนะคะเราไม่มีรักพี่เสียดายน้องนะนะคะเรารักเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างที่เราเห็นนะคะนี่คือความแตกต่างที่เราเห็นอันนี้ยังคงดึงนะคะเขาจะมีในส่วนของส่วนผสมของสารลดแรงตึงผิวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการดึงคราบนะคะสกปรกออกจากเส้นใยผ้าของเรานะคะอ่ะเราก็มาปั่นค่ะนะคะมาปั่นนะคะปั่นปั่นปั่นนะคะ เราจะมาสังเกตความแตกต่างนะคะปั่นปั่นปั่นเหมือนกันเนาะนี่ก็คือในเรื่องของอตอนที่เราซักนะคะ ท่านจะสังเกตเห็นนะคะสิ่งที่ตามมานะคะที่ทำให้เราสบายใจยิ่งขึ้นก็คือเมื่อนะคะผ้าทุกชิ้นมีคราบสกปรกเช่นเดียวกันแต่ความแตกต่างก็คือเมื่อปั่นไปแล้วนะคะสีนะคะสีของอน้ำที่ทำการละลายผงซักฟอกแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดมากเลยค่ะนี่สื่อถึงอะไรคะสื่อถึงความที่นะคะทาง ส่วนของผงซักฟอกเป๊ะซิลเวอร์นาโนของเรานะคะมีส่วนผสมอะไรที่ค่อนข้างจะ สุดยอดมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอนไซม์นะคะที่มีพลังเอนไซม์ค่อนข้างจะสูงนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะมีในส่วนของออกซิเจนนะคะที่ช่วยนะคะให้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเนาะอ่ะเรามาดูกันอีกรอบนึงค่ะนะคะจัดหนักนะคะปั่นกันเลยนะคะปั่นปั่นปั่นอีกรอบนึงนะคะนะคะเพื่อให้ความเท่าเทียมกันนะคะปั่นปั่นปั่นค่ะนะคะปั่นปั่นปั่นทีนี้เรามาดูในเรื่องของผลลัพธ์กันนะคะในส่วนของยี่ห้อที่หนึ่งนะคะตามท้องตลาด นะคะตามท้องตลาดเนาะนี่คือผลงานค่ะ นะคะนี่คือผลงานนะคะของท้องตลาดนะคะยี่ห้อที่หนึ่งนะคะ ยี่ห้อที่สองค่ะ นะคะยี่ห้อที่สองนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อที่สามค่ะ นะท่านจะสังเกตเห็นนะคะว่าความแตกต่างนะคะค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนมากนะคะนะคะเริ่มแค่แค่สีน้ำเราก็สบายใจละนะคะอันนี้คือผลลัพธ์นะคะในส่วนของเป๊ะซิลเวอร์นาโนของบริษัท วาย ไอ ซี ห้า จี Plus ของเราค่ะนะคะนี่คือความแตกต่างนะคะที่สำคัญที่สุดเมื่อสักครู่นะคะท่านเห็นแล้วว่าปริมาณที่เราใช้น้อยมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะผงซักฟอกเป๊ะซิลเวอร์นาโนของเรานะคะสามารถใช้ได้กับน้ำทุกๆชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำบาดาลนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำประปาหรือน้ำคลองนะคะใช้ได้ทุกสภาพน้ำเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดทุกท่านคะของท้องตลาดทั่วไปเวลาเราใช้นะคะนั่นหมายถึงว่าพอใช้เสร็จแล้วเราต้องใช้หนังยางรัด <laughs> นะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คือจะหกเนาะแต่ในส่วนของแพ็กเกจของเป๊ะซิลเวอร์นาโนนะคะเราจะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจเป็นถุงซิปล็อกนะคะเมื่อเราเปิดใช้แล้วเราสามารถที่จะรูดเก็บได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะคงประสิทธิภาพนะคะในส่วนของผงซักฟอกนะคะได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราทำการซักถัดไปนะคะและที่สำคัญที่สุดค่ะน้ำท่านสังเกตนะคะถ้าในลักษณะนี้เราไม่กล้าแล้วเนาะที่จะเอาผ้าผ้าชิ้นอื่นนะคะลงไปซักใหม่นะคะลักษณะของนี้ท้องตลาดเนาะแต่ในส่วนของเรานะคะผ้าของเรานะคะชิ้นต่อไปที่เราจะนำไปลงซักเราก็เกิดความสบายใจขึ้นนะคะในการซักนะคะที่สำคัญที่สุดค่ะนะคะน้ำที่เราซักแล้วนะคะเราสามารถที่จะนำไปใช้เป็นนะคะในเรื่องของอเนกประสงค์ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ รดน้ำต้นไม้นะคะรวมไปถึงเช็ดถูนะคะในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะคะในเรื่องของสุขภัณฑ์นะคะหรือว่าพื้นนะคะพื้นผิวต่างๆที่เราต้องการจะทำความสะอาดเนาะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของความแตกต่างนะคะของเป๊ะซิลเวอร์นาโนจากบริษัท วาย ไอ ซี ห้า จี Plus กับผลิตภัณฑ์นะคะในส่วนของท้องตลาดทั่วไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาดูนะคะอีกช็อตหนึ่งนะคะที่อันนี้นะเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยนะคะจากการที่เราทำการสาธิตไปแล้วเนาะนะคะถ้าในกรณีว่านะคะของเรามีประสิทธิภาพสูงเนื่องจากว่าเป็นผงซักฟอกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะแล้วถ้าเกิดเรานำผ้าพวกนี้นะคะผ้ากลุ่มนี้ขออนุญาตใช้ในส่วนของที่หนีบนะคะ นะคะ อ่ะเรานำมาใส่ของผงซักฟอกเป๊ะสิความแตกต่างจะเป็นอย่างไรนะคะ เอามารวมเลยอ่านะคะมารวมกันเลยนะคะ นะคะ แล้วก็ลองปั่นๆซักๆเอออะไรจะเกิดขึ้นคะนะคะเรามาลองดูนะคะว่าประสิทธิภาพเนาะความที่ว่าน้ำที่เหลือของเราเนี่ยค่ะเราสามารถซัก ผ้าที่สกปรกได้ต่อเนี่ยจริงหรือไม่นะคะเรามาดูต่อนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่คือผลงานค่ะทุกท่านค่ะนะคะนี่คือผลงานนะคะ เห็นไหมคะจาก ยี่ห้ออื่นๆตามท้องตลาดไปเนาะนะคะไม่ว่าจะสกปรกแค่ไหนนะคะนี่เอามาซักซ้ำนะคะในในส่วนของผงซักฟอกเป๊ะซิลเวอร์นาโนจะทำให้เราเห็นผลลัพธ์ที่น่าประทับใจมากค่ะ